大家好สวัสดีนะคะทุกๆคนค่ะ กลับมาพบกับความรู้ดีๆ ด้านภาษาจีนกลางที่เพจเพจนี้ค่ะ ครูฉิงพูดจีนได้ คุณก็พูดได้ค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะ เดี๋ยวเราซื้อค่ะ จะมาสอนเกี่ยวกับความเจ็บปวดต่างๆ ให้ได้รู้กันเลยนะคะว่าในภาษาจีนกลางค่ะแบบนี้เราจะพูดว่าอย่างไรนะคะค่ะคำแรกนะคะคำว่า ปวดค่ะ คือคำว่าเถิง เถิงอ่าทีนี้ถ้าเกิดเราปวดเมื่อยนะคะอ่าเราปวดเมื่อย เราจะใช้คำว่า ส่วนเถิง ส่วนเถิงอ่าแปลว่าปวดเมื่อยนั่นเองนะคะ ถ้าปวดตาล่ะคะใช้งานตาเยอะปวดตาค่ะ ใช้คำว่า เหยียนเถิง เหยียนเถิง เหยียนก็คือเหยียนจริงนั่นเองค่ะอ่าปวดตานั่นเองนะคะ หรือตอนนี้ปวดฟันค่ะ เราชื่อปวดฟันนะคะ แล้วก็ไปหาหมอไม่ได้เนาะช่วงโควิดแบบนี้นะคะ ไม่ควรไปหาหมอฟันเนาะ ถ้าปวดฟันนะคะ ในภาษาจีนกลางค่ะ ให้เราใช้คำว่า หยาเถิง หยาเถิงอ่าหยาฟันนั่นเองนะคะ ปวดฟัน หยาเถิงค่ะ ถัดมา ถ้าเราปวดหลังล่ะคะเหมือนไปยกของทำอะไรมาใช่ไหมคะ เราอาจจะปวดที่หลังของเรานั่นเองค่ะ ถ้าเราปวดที่หลังนะคะ ให้เราใช้คำว่า เป้ยเถิง เป้ยเถิงอ่าปวดหลังนั่นเอง แล้วถ้าปวดท้องล่ะคะอ่าปวดท้องอ่ะ ถ้าปวดท้องนะคะ จะใช้คำว่า ตู้จื่อเถิง ตู้จื่อเถิงอืมหรือเราอาจจะแบบไปวิ่งมา <laughs> ปวดขาค่ะ โอ๊ย ออกกำลังกายเยอะ ปวดขานั่นเองนะคะ ถ้าคุณปวดขานะคะ ให้ใช้คำว่า ถุยเถิง ถุยเถิง ค่ะ และสำหรับปวดสุดท้ายที่นำมาฝากกันคือปวดใจค่ะอ่าถ้าปวดใจนะคะ ให้เราใช้คำว่า ชินเถิง ชินเถิงอ่านี่ก็คือเจ็บปวดในรูปแบบต่างๆ นั่นเองนะคะค่ะ รู้แบบนี้แล้วอย่าลืมนำไปใช้กันให้ถูกต้องนะคะค่ะ ถ้าชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ครูด้วยนะคะ แล้วกลับมาพบกับความรู้ดีๆ ด้านภาษาจีนกลางที่เพจเพจนี้ค่ะ ครูฉิงพูดจีนได้ คุณก็พูดได้ค่ะ และสำหรับใครนะคะที่อยากจะเรียนคอร์สออนไลน์ พูดภาษาจีนกลางได้อย่างเงี้ยค่ะ ได้ฟรีเลยนะคะ สามารถเข้ามาร่วมกิจกรรมวันแม่ในเดือนแห่งวันแม่ได้เลยนะคะอ่าเพียงแค่คุณกดไลค์กดแชร์ แล้วก็เขียนข้อความของคุณถึงคุณแม่นั่นเองนะคะ ลุ้นได้เลยค่ะว่าคุณจะได้เรียนคอร์สนี้ฟรีค่ะค่ะ แล้วกลับมาพบกับความรู้ดีๆ แบบนี้ได้ใหม่ในคราวหน้านะคะ วันนี้ลากันไปก่อนค่ะทุกคน ใจเจียนค่ะ สวัสดีค่ะ